มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมาเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่าย พบว่ากินเจปีนี้นะคะ ซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น ผู้คนเนี่ยนะคะใช้จ่ายต่อคนเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ สิบหก ปี
อืม
คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบ สิบ ปีค่ะ
ครับ
โดยอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย อธิบดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษา ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเปิดเผยผลการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนช่วงเทศกาลกินเจปีนี้นะคะ จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ตัวอย่างระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สาม ตุลาคม คาดว่าบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ค่อนข้างคึกคัก จากเศรษฐกิจที่อยู่ในช่วงกำลังฟื้นตัวประชาชนซื้อของเพิ่ม สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการใช้จ่ายต่อคนเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท คือก็คนก็กลับมาใช้จ่ายสูงสุดในรอบ สิบหก ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อะค่ะ ก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ
ครับ
สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท
อืม
ขยายตัว ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบ ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนวัตถุดิบและราคาอาหารเจปีนี้ที่ผ่านมานะคะ คนส่วนใหญ่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดว่าแพงขึ้น
ครับ
มีเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่คิดว่าราคามันลดลง แล้วก็ สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่คิดว่าเท่าเดิมก็สอดคล้องกับการสำรวจความเห็นจากผู้ประกอบการร้านค้า หกร้อยห้าสิบ ตัวอย่าง คิดว่าราคาสินค้าในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้เนี่ยมันแพงขึ้นกว่าปีก่อน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีแค่เพียง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าถูกลง นอกจากนี้นะคะ เทศกาลกินเจปีนี้พฤติกรรมของลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือซื้อผ่านแพลตฟอร์ม Delivery มากขึ้น แปดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกไปซื้อด้วยตัวเองแค่ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอะด้านกรมการค้าภายในค่ะ
อืม
เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบราคาสินค้าอาหารเจทั่วประเทศรับเทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึง โดยคุณอุดมศรีสมทรง รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยบอกว่าในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวกรมการค้าภายในจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ก็ตามตลาดร้านค้าต่างๆที่ขายสินค้าเจ ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ฉวยโอกาสเทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงคือ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแผนจะไปติดตามพวกราคาผักอะค่ะ ตามแหล่งผลิต ราคาขายผักในตลาดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วย
อืม
เพราะว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญช่วงกินเจ
ครับ
คุณอุดมบอกว่าเทศกาลกินเจเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่กรมการค้าภายในเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมาก แล้วก็กำชับให้พาณิชย์จังหวัดเนี่ยตรวจสอบอย่างเข้มงวดในเรื่องของราคาสินค้าติดป้ายชัดเจน ถ้าพบใครฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าหรือร้านค้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม
ร้องเรียนได้เลยนะคะ กรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย